ดีครับ และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออโต ในคลิปคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำแล้วก็ไกด์เป็นไอเดียในเรื่องของการเลือกเปิดหาตัวละคร ห้า ดาว ว่าเราต้องเลือกใครดีตัวละครตัวไหนที่เหมาะกับสไตล์ gameplay ของเรา หรือเป็นตัวละครที่เรานั้นชื่นชอบเป็นพิเศษ แต่ละตัวมีความสามารถอะไรบ้าง ก็จะอธิบายให้ฟังในคลิปคลิปนี้ โดยที่ตัวละครที่เราจะเลือกเนี่ยนะครับ มันจะมีตู้ผู้เล่นใหม่ ตู้ผู้เล่นใหม่อาจจะมี สอง ตู้นะ จะมีตู้ที่เราต้องสุ่ม สี่สิบ โรนะครับ แล้วก็จะมีตู้ที่เรานั้นสุ่ม แปดสิบ โร ก็คือสามารถได้ขั้นต่ำเป็น ห้า ดาว หนึ่ง ตัว แล้วก็เป็น ห้า ดาวที่แบบเลือกได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวละครตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาช่องทางในการเติมเกมออนไลน์ต่างๆครับ ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำแล้วก็บอกต่อกัน รีวิวจากการใช้งานจริงจากการเติมจริงครับผม PowerPay เนี่ยผมเติมมาปีกว่าๆ โอ้ยจะ สอง ปีแล้วนะครับผม เพื่อนๆที่อยากเติมเกมออนไลน์ต่างๆเนาะ สามารถเติมง่ายๆผ่านหน้าเว็บ PowerPay โดยการเติมใช้แบบ UID ครับ เพียงแค่เพื่อนๆนั้นกรอกเลข UID ของเกมเกมนั้นที่ตัวเองจะเติมเนี่ยกรอกลงไปแล้วทีนี้ก็สามารถที่จะกรอกโค้ด อ๊อดโตนะครับ ชื่อช่องเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดจากการเติมเกมต่างๆด้วย ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังหาช่องทางในการเติมเกมอยู่แบบถูกปลอดภัยไว้ใจได้ แล้วก็มีเครดิตที่ดีนะครับ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย อย่าลืมคิดจะเปย์ต้องคิดถึง PowerPay เลย ก่อนอื่นขยายความเข้าใจเพิ่มเติมก่อนว่าตู้ผู้เล่นใหม่นั้นจะมี สอง ตู้ครับ ตู้แรกจะเป็นตู้ที่เขาให้เราสุ่ม ห้าสิบ โร แต่ว่าทีนี้เขามีลดให้เหลือแค่ สี่สิบ แปลว่าเรานั้นต้องมาลุ้นว่าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวละครเนี้ยเราจะสุ่มออกใครซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านี่คือตู้แรกซึ่งใช้โรในการสุ่มน้อย แล้วก็จำนวนเพชรจำนวนโรที่เกมนั้นแจกมานะครับ ตู้นี้จะเป็นตู้ที่สุ่มได้ง่ายที่สุดแล้ว และถัดมาตู้กาชาอีกหนึ่งตู้ก็จะเป็นตู้ที่สองครับ เป็นตู้ผู้เล่นใหม่ เหมือนกันแต่แบ่งเป็นสองตู้นะ ตู้นั้นคือตู้ สี่สิบ โร ตู้นี้คือตู้ แปดสิบ โรนะครับ ตู้นี้ก็จะมีตัวละคร ห้า ดาวเหมือนกันเลยกับตู้ก่อนหน้านี้ เอ่อ ตู้นี้มันจะมีจุดเด่นก็คือเพื่อนๆนั้นสามารถที่จะเลือกหนึ่งตัวละครได้เลยเมื่อครบ แปดสิบ โร แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตู้กาชาตู้นี้ขั้นต่ำคือหนึ่งทองแน่นอน เผื่อบางคนแบบดวงดีสุ่ม สิบยี่สิบ โลออกก่อนก็ดีเลย แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้วเราก็เลือกหนึ่งตัวละคร เอ่อ อาจจะมีคนดวงดีแบบได้ สองสาม ทองอ่ะ เออ ก็แล้วแต่ดวงแต่ละคน หรือบางคนแบบดวงไม่ดีเลยก็อาจจะได้แค่หนึ่งตัว แต่เอาเป็นว่าในตู้นี้เพื่อนๆสามารถเลือกใครก็ได้ใน ห้า ตัวละครตัวนี้เลือกได้หนึ่งตัวเลยครับ มาดูตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยที่ทางผมนั้นอยากจะแนะนำก็คือ โอ้โห พี่สุดเท่สุดหล่อเซฟิรอสคุง <laughs> อันนี้เป็นชื่อแซวนะก็คือนักพากย์เดียวกันนะครับ ที่เขาแซวเป็นว่าเป็นเซฟิรอสจาก Final ใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็คือพี่คาคาโร่หรือว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าคาคาโร่เนาะแล้วแต่เลยว่าเราจะชอบแบบไหนหรือเรียกแบบไหนนะครับ จุดเด่นของตัวละครตัวนี้คือเป็น main ดี พี เอส เป็นตัว damage main หลัก on field ทำ damage เลย ซึ่งจุดเด่นของเขาที่เด่นมากๆก็คือเรื่องการโจมตีเป้าเดี่ยวแบบหนักหน่วง ในสมัย ซี บี ที สอง นะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่ทำ damage เป้าเดี่ยวได้หนักที่สุดในเกมแล้วในณตอนนั้นนะ แล้วก็เรื่องการผ่านคอนเทนต์ end game โหดมาก ไม่ว่าจะเป็นการลงโหมดโฮโลแกรมที่เราต้องตีกับบอสแบบระดับสูง แล้วก็เลเวลสูงๆนะครับ และอีกหนึ่งโหมดก็คือโหมดการไต่หอ เอ่อซึ่งในเกมเกมนี้โหมดไต่หอเนี่ยเขาจะเรียกย่อๆว่า ที โอ เอ ไม่ใช่ C นะ <laughs> แต่เขาเรียกย่อๆอย่างนี้จริงๆก็คือมันเป็น Tower เป็นโหมดไต่หอแล้วแหละนะครับ ซึ่งโหมดไต่หอเนี่ยมันจะเหมือนกับ Abyss เกม Genshin Impact อะซึ่งมอนแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันมีบอสบ้าง มีมอนหมูบ้าง มีมอนที่แพ้ทางตัวนี้มี buff อันนี้บ้างอะไรเงี้ยครับ ตัวของคาคาโร่เนี่ยโอ้โหคือไปได้ไกลมาก อย่างที่บอกว่าในโหมดโฮโลแกรมก็ตึงแล้วก็สามารถเคลียร์ end game ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วโหมดไต่หอเนี่ยก็เล่นได้ไปถึงแบบห้องระดับยากสุดเลยอะซึ่งความสามารถเขามันเก่งจริงๆ มันหนักหน่วงจริงๆครับ มันด้วยความที่meta สายฟ้ามันจะพร้อมก่อนเพื่อนด้วย เพราะว่าทีมมันจะครบก่อนเพื่อนเลย ตัวละครตัวนี้เลยเป็นตัวละครที่น่าเปิดหา น่ามีติด ไอ ดี มากๆ โดยที่mechanic ตัวละครนั้นจะเป็น mechanic ที่เน้นไปที่การแปลงร่างครับ ผมเห็นคนที่เขาเล่นแบบเทพๆก็คือว่าเขาต้องวน ulti วน rotation ได้อะถ้า ulti แบบมาตลอดวนได้ตลอดเนี่ยจะเป็นตัวที่โหดมาก เข้าสู่โหมด ulti นะครับ มันจะมีท่าโจมตีพิเศษที่มันเป็นท่าโจมตีที่แบบทุบลงอะก็คือตีตีแล้วก็ทุบตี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 ทุบมันมันจะแรงแบบมันแรงมากครับผม และหลังจากตู้ของจีเหยียนก็จะมีตู้กาชาอีเวนท์ที่เป็นยินหลินนะครับเข้ามา โอ้โห อันนี้ก็มาเล่นทีมสายฟ้าก็จะมีตัว sup ดี พี เอส นอกสนามมาอีก มันเลยทำให้ทีมสายฟ้า strong แบบโหดมากๆเลย ใครที่อยากเล่นทีมสายฟ้า อยากทำทีม meta สายฟ้าในช่วงตอนที่เกมเปิด patch แรกๆนะครับ ผมมองว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าแก่การลงทุนหรือคุ้มค่าแก่การสุ่มหาเลยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเปิดหาตัวละครตัวนี้ ไอเดียในการทำทีม ผมมีคร่าวๆมาให้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นทีมที่โหดแล้วเก่งแล้วแรงที่สุดของคาคาโร่ก็จะประกอบไปด้วยยินหรินแล้วก็เวดีน่าครับ ทีมนี้เพียบพร้อมมากๆ มีตัว on field ที่ตีหนักๆก็คือตัวของตัวเอง แล้วก็มีตัว damage off field นอกสนามมาช่วยอีก ยินหลินก็โอ้โห สามารถที่จะ buff เพื่อนได้อีกนะครับ พอมา buff ตัวละครประเภทสายฟ้าเนี่ยก็จะแรงมากขึ้นไปอีกอ่ะ แล้วเวอร์ดิน่านี่คือโอ้โห buff แบบบ้าบอคอแตกมาก แถมช่วย heal ช่วย save ทีมอีก ทีมนี้ก็จะเพียบพร้อมที่สุดเลย อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนต้นเกมในเกมเกมนี้แล้วก็ช่วง patch แรกๆเนี่ยนะครับทีมที่มันจะครบก่อนเพื่อนก็คือทีมสายฟ้าเนี่ยแหละ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เปิดหาหลิน ก็อาจจะใช้ตัวอย่างเจียนซินนะครับเอามา sup แล้วก็เอามา buff ได้เหมือนกันเอ่อใครไม่มีตัวอย่างเวดีน่านะครับก็ใส่อย่างไปจือเอามาช่วย heal อ่ะอันนี้ก็เล่นได้ หรือใส่ เอ็ม ซี มาเป็น sup ดี พี เอส นะครับได้เหมือนกัน หรือในไอเดียที่เอ่อคนเขาเล่นในโหมดไต่หอ ก็คือเวลาเจอมอนหมู่ เราสามารถเอาตัวอย่างหยางๆเนี่ยมารวบมอน แล้วก็ให้ตัวคาคาโร่แปลงร่างปั๊มแล้วก็ตีตบมอนปุ๊บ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 ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นไอเดียในการเล่นแต่ละสถานการณ์ ถัดมาตัวละครที่สองครับ โอ้โหอันนี้คือตัวเทพแบบบ้าบอคอแตกเลยอะ <laughs> เป็นตัวที่เก่งแล้วแบบออาราวมากๆนะครับ น้องเวดีน่าจังของเราตำแหน่ง support แล้วก็ sustain ครับ เอ่อตัวละครตัวนี้ถ้าให้มองในมุมสาย casual เป็นตัวละครที่มีความสำคัญสูงมาก เพราะสามารถ heal ได้และ heal แรงมากๆ แล้วที่สำคัญนะครับ มีการกันตายให้หนึ่งครั้งด้วย แต่มันมีการติด cooldown นะอ่ามีการตายให้ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีความสามารถในการ buff ทีมได้อีก จุดเด่นของตัวละครตัวนี้นะครับ มันจะมีความคล้ายคลึงกับชีฉีในเกมเกนชินน่ะ แต่เป็นชีฉีเวอร์ชั่นที่ buff ได้เหมือนกับชีฉีรวมร่างกับเบนเน็ตอะไร feeling ประมาณนั้นน่ะ เมื่อตัวของนอนกด ulti ก็จะทำการ heal แบบก๊อกใหญ่ให้กับทั้งทีมเลย อันนี้ถ้าเกิดใครปั้นมาดีๆนี่คือ heal แบบเต็มหลอดได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นน้องจะมีการแปะมาร์คนะครับที่ผมเอารูปมาร์คซักเกอร์เบิร์กขึ้นมานะก็คือไม่รู้ว่าจะยกตัวอย่างภาพยังไง ก็คือเอาง่ายว่าเป็นการแปะมาร์คแล้วกัน เมื่อแปะมาร์คใส่มอน แล้วเพื่อนไปทำการโจมตีใส่มอนนะครับ ก็จะมีการ heal แบบทีละเล็กทีละน้อยแบบ heal เป็นก๊อกก๊อก heal ทีๆเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถเรื่องให้แบบทีมเราเอาตัวรอดได้ หรือสาย casual เล่นสบายมันตอบโจทย์มากๆคุณ มันทำให้คุณนั้นเดินโลกได้อย่างสบาย รวมถึงการลงโหมดยากๆก็มีการตายให้อีก อย่างเงี้ยโอ้โหคือโคตรคุณภาพชีวิตเลย แล้วไม่ได้เพียงแค่นั้นนะ ยังมีเรื่องการ buff ให้กับทีมอีกนะครับ ความสามารถของนอนนอนสามารถที่จะ buff โบนัส damage นะครับ ให้กับทุกตัวละครทุกธาตุเลยเว้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยโคตรโหด แล้วก็นอกจากนั้นนะ เมื่อน้องอ่ะ เวลาเราเล่นอ่ะนะครับ เรากด E กด Q หรือว่ากดเป็น Auto Skill หรือว่ากด คิว ที อี นั่นแหละนะครับ ก็ยังจะมีการ buff เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้อีก ซึ่งน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมาก กด E กด Q หรือกด เอ่อ ทั่วไปแบบไม่ง่ายอ่ะ แล้วก็ buff เพื่อน แล้วก็ heal แล้วก็ buff heal นะครับ น้องไม่ได้ใช้เวลา take field นานด้วย ก็เลยเป็นตัวละครที่มีมูลค่าสูงในช่วงต้นเกมมากๆครับ และคุณอย่าลืมนะ น้องใส่เซตเป็นอะไร เซต heal ครับ เซต heal buff เอ ที เค กับทั้งทีมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ buff อีกแล้ว <laughs> แล้วเมื่อเราใส่เซต heal บอสที่เราจะฟาร์มให้กับน้องก็คือเป็นบอสเต่า บอสเต่าเนี่ยก็จะมีความสามารถในการที่จะสร้างโล่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้ แล้วก็ตัวละครที่อยู่ในโล่นะครับ ก็จะได้รับการ boost damage เข้าไปอีกแล้วได้รับการต้านทานด้วย ก็โอ้โหมันมันเลยกลายเป็นแบบตัวที่แบบเฮ้ย โอ้โห นี่มันออาราวขนาดนี้เลยเหรอวะ คือแบบทั้ง heal ทั้ง buff ทั้งช่วย ตัวเนี้ยตัวโหดเลย ก็ทำให้ทีมเราทำ damage แรงขึ้นด้วยนะครับ ใครที่คิดไม่ออกว่าจะสุ่มหาตัวไหนเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ผมแม่งแบบโคตรแนะนำเลย คือเป็นตัวละครที่เก่งในตอนช่วง patch ต้นๆแน่นอน และคิดว่าน่าจะเก่งไปสักพักหนึ่งเลย จนกว่าจะมีตัวละคร heal ระดับ limited ตัวใหม่เข้ามา ระหว่างนี้อืมยังไงการใช้น้องก็คุ้มค่าครับผม อย่างที่บอกว่าประโยชน์มันหลากหลายมากๆ ใครที่เล็งไว้คุ้มค่าในการเปิดหาครับ แต่ว่าทีนี้สำหรับคนที่เป็นแบบ Dark Souls Player เป็นผู้เล่นที่ชอบความท้าทายไม่ได้มีแบบความซีเรียสอะไรที่ต้องมีตัว heal หรือตัว Sustain เราแบบเน้นอัด damage เอ่อ content แข่งกับเวลาหรือพวก End Game อะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นจุดนั้น แล้วคุณแบบเป็นคนที่gameplay ระดับสูงอยู่แล้ว ไม่มีโล่ไม่มี heal ฉันอยู่ได้สบาย ตัวของน้องก็จะมีความจำเป็นลดน้อยลงนั่นเอง ผมถึงได้บอกว่าถ้าใครที่เป็นสาย casual หรือสาย gameplay ในระดับกลางๆ เปิดน้องมาแล้วคุ้มค่าหนักมาก แต่คนที่เล่นแบบโหดอะแบบโหดมากๆอะแบบ parry เก่ง หลบเก่ง จังหวะ skill แบบโอ้โหแบบ perfect dodge อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าคุณถึงระดับนั้น โอเค คุณสามารถที่จะเลือกตัวละครตัวอื่นได้เลย แล้วก็ไม่ต้องเปิดน้อง และในส่วนของการจัดทีมน้องไปได้เกือบหมด เกือบครบทุกทีมในเกมเกมนี้เลยครับ ในตอนช่วงแรกๆเนี่ย ยังไงก็คุ้มค่า และต่อมาตัวละครตัวที่ สาม ครับ เจียนซินจะอยู่ในตำแหน่ง support แล้วก็เป็น sub ดี พี เอส ด้วยครับผม ความสามารถที่โดดเด่นออกมามากๆเลยคือสามารถสร้างโล่ให้กับตัวละครในทีมของเราได้ รวมถึงมีการรวบมอนได้ด้วย เวลาเราไต่หอเนี่ย อย่างที่บอกไปว่านอกจากจะมีการตีบอสแล้ว มันจะมีห้องที่มอนนั้นเป็นมอนหมู่ด้วยครับ การที่เรามีตัวรวบมันทำให้เราเคลียร์มอนแข่งกับเวลาเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆ แล้วจะมีการ heal หน่อยๆ ให้กับตัวละครที่กำลัง on field อยู่ด้วยครับ และนอกจากนั้นตัวของเจนซินเนี่ยยังมีความสามารถในการเสริม damage เป็น sub ดี พี เอส ได้ด้วย ในจังหวะที่ตัวของเขานั้นจะกางโล่นะครับ เขาก็จะทำการแบบระบำมวยอ่อน เก้าสิบหก แปดสิบสี่ ฝ่ามืออะไรกูหลายมือจังเลย <laughs> นะครับ ในระหว่างนั้นน่ะก็คือเขาจะทำ เอ โอ อี damage แบบกว้างๆด้วย แล้วมันแรงแบบมันแรงมากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจเลย นอกจากนั้นนะครับยังมีความสามารถในการ buff damage ท่าไม้ตาย buff ดี เอ็ม จี ท่าไม้ตายได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าทางเกมจะมีการปรับหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดดูตัวเลขจาก ซี บี ที อ่ะก็คือ buff ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็สามารถเล่นกับตัวละครตัวอื่นแล้วไป buff ตัวละครตัวอื่นๆได้ด้วย เรื่องการใช้งานจุดเด่นก็คือเคลียร์มอนตาม map นะครับ รวมถึงการฟาร์มดันพวก อี เอ็กซ์ พี ต่างๆ หรือดันอาวุธที่เราต้องเจอมอนหมู่อ่ะอันนี้ใช้ได้ดีมากๆ แล้วก็การลงโหมดไต่หอครับ ส่วนเรื่องการจัดทีมก็คือไปได้เกือบหมดทุกทีมเลย ให้เราดูตามสถานการณ์ว่าสถานการณ์ตรงไหนที่เรานั้นอยากได้โล่ อยากได้ฮิลเสริมขึ้นมา แล้วก็เราอยากได้การรวบมอนครับ ถัดมาตัวละครตัวที่สี่ อังโกจังน้อนอีกแล้วนะครับ มีน้อนตัวเล็กๆตะมูตะมีมาเต็มไปหมดเลย ก็สำหรับน้อนจะเป็นตำแหน่ง main ดี พี เอส ไฟเป็น damage หลักเลยก็คือเป็นตัวยืนสนามแล้วก็ทำ damage ไฟนะครับ น้องจะมีจุดเด่นก็คือเน้นการโจมตีปกติ ตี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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็สลับ combo ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ น้องจะสามารถที่จะตีไกลได้ แต่สุดท้ายมอนจะเข้ามาจูบเราอยู่ดีนะ <laughs> มอนมันจะวิ่งเข้ามาหาเราครับ เอ่อ คนที่จะเล่นตัวละครตัวนี้ คุณต้องมีความสามารถในการหลบในระดับหนึ่งเลยครับ เนื่องจากตัวของน้องเนี่ยไม่ได้เหมาะกับการทำ parry น้องเป็นตัวละครที่ทำ parry ยาก คนเล่นใน ซี พี ที สอง เนี่ยเขาเลยจะเน้นการที่เขานั้นจะคุมระยะตัวเองกับมอนไว้ แล้วก็เอาน้อนเนี่ยตีทำ damage ปี้ป้างปี้ป้างปี้ป้างโยนระเบิดตุ้ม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 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เน้นหลบเอา ก็คือผมเห็นคนที่เขาเล่นโปโปอ่ะ มีเอาไปลงไต่หอด้วยนะ แล้วประเด็นคือไต่หอผ่าน แล้วก็ไต่ไปถึงแบบโหมดแบบยากๆได้ด้วยครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่ปั้นฟูๆเนี่ย damage หนักเลย เพราะว่าผมเห็นคนที่เล่น ซี พี ที คนหนึ่งอ่ะเขาตีขึ้นหลักหมื่นเลยเว้ย คือแบบโอ้โห ตอนนั้นผมยังตีแบบ ตีได้แค่พันก็แบบว่า ถือว่าบุญแล้วอะเออแต่เห็นคนที่เขาปั้นสุดๆอะมันโหดจริงๆตัวละครตัวนี้ ก็ถ้าให้ผมแนะนำก็คือให้ดูก่อนว่า gameplay อะเหมาะกับคุณไหมเอ่อแม้แม้จะเป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆ แต่อย่างที่บอกว่าตัวละครมัน parry ยากนะครับ ก็เลยขึ้นอยู่กับ skill play ของผู้เล่นคนนั้นๆด้วย ใครที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้ก็อ่ะลุยเปิดหาได้เลย เรื่องการจัดทีมก็จะมีไอเดียแบบนี้ครับ ก็คือตัวน้อนเนี่ยเป็น main ดี พี เอส ใช่ไหม ทีนี้ถ้าตัวอย่างหรินเข้ามา สามารถที่จะเอาหรินมาเป็น sub ดี พี เอส นอกสนามได้นะครับ ผมทำการแปะ mark สายฟ้า น้อนก็ตีตีไป แล้วก็มี damage ไฟ damage สายฟ้าเนาะช่วยๆตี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 กันนะครับ แล้วก็มีตัวของท่านเวรีน่า <laughs> เรียกท่านเลยกู <laughs> ให้ท่านนั้น buff ทั้งทีม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าน้อนก็จะแรงขึ้น อ่ะ อังโกจังตีแรง แล้วก็ตัวที่ sup อยู่นอกสนาม และคอยทำ damage เรื่อยๆ อย่างหลินเนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งทีมที่น่าเล่นมากๆ หรือการที่คุณนั้นจะเล่นกับพี่แว่น อันนี้ผม sorry ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ตัวพี่แว่นเนี่ย ถ้ายิ่งปลดกลุ่มดาวยิ่งโหดนะครับ เอ่อ ใครคิดภาพไม่ออกอ่ะ เขาเป็นเหมือนกับซิงชิวในเกม Genshin Impact อ่ะ ที่ซิงชิวก็จะมีดาบน้ำโจมตีเรื่อยๆ แต่ว่าตัวของพี่แว่นเนี่ยจะเป็นแบบกระสุนไฟที่คอยโจมตีจากนอกสนามเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเกิดมีกลุ่มดาวมันก็จะอยู่นานขึ้น แล้วที่สำคัญคือมันจะมีการ buff ให้กับทั้งทีมด้วย อ่ะทีมไฟเนี่ยก็น่าโหดน่าเล่นเหมือนกัน ก็คือใช้ตัวของอังโกะแล้วก็พี่แว่น แล้วก็เอาเวดีน่านะครับมา buff อ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งทีมที่น่าสนใจและน่าเล่นเลย หรือถ้าเกิดใครที่ตัวละครยังไม่เยอะนะครับ ก็เอา เอ็ม ซี ของเรามาเป็นตัว sub ดี พี เอส ก่อนก็ได้ ใช้จังหวะการหยุดเวลาหรือการหน่วงมอนอะไรเงี้ย แบบสลับ combo กันไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดใครไม่มีตัว heal เทพๆอย่างเวดีน่าก็ต้องใช้ตัว heal สี่ดาว อย่างตัวของไปจื้อไปก่อนครับ และตัวละครสุดท้ายครับหลิงหยาง ตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นสนุกที่สุดแล้ว เท่าที่ผมเล่นใน ซี บี ที สอง มา combo มันแล้วก็เพลิดเพลินมากๆ เอ่อ ยิ่งแบบไอตอนที่แบบได้เล่นเนื้อเรื่องของน้องนะ ยิ่ง ยิ่งแบบมีความที่แบบเฮ้ยน้องแม่งดูแบบน่าสนใจแล้วก็น่าเปิดน่าเล่นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ตำแหน่งของน้องก็จะเป็น main ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็ง อ่า โดยที่จุดเด่นนั้นนะครับ จะทำ Air Combo หรือว่า combo ที่ตีอยู่บนอากาศนั่นแหละ แล้วก็จะเน้นเป็นแบบว่า Basic Attack ก็คือเน้นการโจมตีปกติไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็วน combo อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จุดเด่นก็คือน้องนั้นจะทำ damage เดี่ยว ได้ดีมากๆ แต่ทีนี้ผมแชร์ในมุมตอนที่เล่น ซี บี ที สอง มานะครับ แล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนที่เล่น ซี บี ที สอง เนี่ยเขาก็ให้ความคิดเห็นเดียวกันคือว่าตัวของหลิงหยางเนี่ยตอนที่ใน ซี บี ที สอง นะ เอ่อ จังหวะบางจังหวะนะครับที่เรากำลัง Air Combo อยู่เนี่ยมันจะ parry ยากแล้วก็มันจะมีจังหวะที่เอ่อเรานั้นต้องหลบด้วยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ย เนื่องจากผู้เล่นหลายๆคนน่ะเขา feedback กลับไป ผมคิดว่าตอนที่เกมเปิดเขาอาจจะปรับตรงนี้ให้มันเล่นง่ายขึ้นก็ได้ เพราะมันด้วยความที่เขาอยู่บนอากาศนะครับ มันมีโอกาสที่จะโดนมอนกระทืบ <laughs> ได้สูงเลย อ่ะตัวอย่างหลิงหยางเนี่ย ถ้าสมมติว่าทางเกมปรับตรงนั้นมาแล้วนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจเลยสำหรับเพื่อนๆที่อวยตัวละครตัวนี้และชื่นชอบตัวละครตัวนี้ ไอเดียการจัดทีมให้กับตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นทีมน้ำแข็งเลยครับ ก็คือ main ดี พี เอส เนี่ยเป็นหลิงหยาง แล้วก็เราจะเอาตัว sub ดี พี เอส แล้วก็ support อย่างซันหัวเข้ามา คือซันหัวเนี่ยมีความสามารถในการ buff โบนัสน้ำแข็ง แล้วก็ยิ่งปลดดาวก็จะ buff เพิ่มเติมได้อีก จึงทำให้ทีมน้ำแข็งนั้นเป็นทีมที่น่าเล่นอีกทีมหนึ่งในเกมเกมนี้เลย อ่า แล้วก็แน่นอนตัว sup ตัวสุดท้ายอีกแล้วเหรอ ก็ใช่ ก็น้องเทพมากนะครับ ก็คือเวดีน่าจังนั่นเอง อ่าแล้วทีนี้ถ้าใครที่แบบไม่ได้ปั้นซันหัวก็อาจจะเอาตัวอย่างเจนซินมาเล่นเอามาสร้างโล่ให้ก็ได้ครับ หรือใครไม่มีตัว heal ห้าดาวอย่างเวดีน่าก็ใช้เป็นไปจือนะครับ หรือใครจะใส่เป็น sup ดี พี เอส อย่าง เอ็ม ซี ของเราเข้ามาก็ได้ แต่ถ้าในมุมผมนะทีมที่น่าเล่นที่สุดคือทีมด้านบนสุดแหละ เพราะว่าผมได้ลองมาแล้วมันเล่นสนุกมากๆ แล้วก็ damage เนี่ยเรียกได้ว่าพึงพอใจเลย โอเค ทีนี้เรามาสรุปกันครับ ผมให้ไอเดียแบบนี้แล้วกัน ให้เพื่อนๆนั้นลองเปิดตู้ผู้เล่นใหม่ สี่สิบ roll ดูก่อน ได้ตัวไหน แล้วก็ค่อยไปลองเปิดอีกตู้ตู้หนึ่งที่เป็นตู้การันตี ก็คือเลือกตัวละครที่มันได้ไม่ตรงกันอะอย่างเช่นสมมตินะว่าเพื่อนๆสุ่มตู้ผู้เล่นใหม่ได้เวอร์ดีน่า อีกตู้ตู้หนึ่งก็ไปเลือกตัวที่เราชอบก็ได้แบบนี้ครับ ถ้าให้แนะนำอันนี้คือย้ำนะว่าผมอิงจาก ซี บี ที สอง นะครับ ตอนที่เกมเปิดมันอาจจะเปลี่ยนแปลงนะ บางตัวอาจจะได้รับการปรับการรับมาแล้วมันเก่งขึ้น ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ หรือบางตัวก็อาจจะมีเอ่อ combo ใหม่ๆ combo ที่แบบเล่นแล้วดูดีขึ้นกว่า ซี บี ที สอง อะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าถ้าเราอิงจาก ซี บี ที สอง ตัวละครที่ผมแนะนำมากที่สุดจะมี สอง ตัว นั่นก็คือตัวอย่างคาคาโร่ อันนี้เรียกแบบญี่ปุ่นเนาะ คาคาโร่เนาะ <laughs> แล้วก็ตัวท่านเทพเวดีน่าจัง <laughs> น้อนเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วนะครับ สองตัวนี้จะเป็นตัวละครที่ที่น่าสุ่มหามากๆ แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดใครจะเปิดตัว damage อย่างแบบจีเหยียนที่จะเป็น damage ลมในตู้แรก คุณก็อาจจะไม่ต้องเปิดตัวของคาคาโร่ก็ได้นะครับ หาตัว sup ตัวอื่นไปเล่นกับจีเหยียนก็ได้อย่างเงี้ย พอ get feel ป่ะอ่ะถ้าเกิดใครที่เล็ง สอง ตัวนี้ไว้นะครับ ก็ลุยเปิดได้เลย เพราะว่าตัวละครมันคุ้มค่าจริงๆ ตอนที่ไต่หอหรือโหมดโฮโลแกรมนะครับ มันใช้ได้เล่นได้ถึง end game เลยเนาะ ทีนี้ตัวละครอีก สาม ตัวเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ผมมองว่าให้เพื่อนๆนั้นเลือกเปิดตามความชอบ ก็คือชอบตัวไหนก็สามารถที่จะเปิดเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาได้นะครับ หรือจริงถ้าเราไม่ได้อิงในเชิง meta เอ่อเราอิงในเชิงอวย หรือตัวละครที่เราชื่นชอบ เราเล่นแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรกับ meta มากมาย คุณชอบตัวไหนก็เปิดไปเถอะ ผมเคารพในความชื่นชอบของทุกๆคนครับ อวยตัวไหนอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษลุยเล่นไปได้เลยอ่าเอาสนุกเอามันของเราไว้ก่อนนะ เรื่อง meta เอาไว้ทีหลังก็ได้ ถ้าเกิดคุณรู้สึกคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ แต่ถ้าเกิดซีเรียสกับ meta นะครับ ก็จะเป็น สอง ตัวด้านบนที่มีความอรรถประโยชน์ แล้วการลงคอนเทนต์ได้เยอะรวมถึงเรื่องการจัดทีมอะไรเงี้ยมันมีหลาย ๆ อย่างที่มันรองรับนั่นเองครับเพื่อนๆ โอเค ก็นี่คือทั้งหมดข้อมูลของ ห้า ตัวละคร ตู้ผู้เล่นใหม่ทั้ง สอง ตู้นะครับ มันจะมีตู้ สี่สิบ แล้วก็มีตู้ แปดสิบ นะ ก็เพื่อนๆเนี่ยไปเลือกเอาตามความชอบของเราได้เลย เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นตู้กาชาตัว limited บ้าง ก็คือเป็นตู้ของจีเหยียน แล้วก็เป็นตู้ของยินหลินนะครับ ตัวไหนน่าสนใจ ตัวไหนที่ combo กับใครได้บ้างก็จะเป็นคลิปหน้าเลย ในคลิปนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้ และสำหรับใครที่อยากได้เพื่อนร่วมเล่นเกมนี้ด้วยกัน คุณอยากได้ community ในการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันหรือไกด์การทำ combo การเล่นต่างๆนะครับผมใน Discord อ๊อดโต เพื่อนๆสามารถมาร่วมจอยได้ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มมี live stream แซมๆเข้ามาแล้ว จะได้บอกเป็นการตอบคำถามเพื่อนๆเนาะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย